นี่หามาให้แล้วนะครับบ้านสวนนครนายก200 ตารางวากว่า208 ตารางวาในบ้านของคุณป้าคุณป้าเจ้าของเลยสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าอะไรครับเนี่ยครับป้าเอ๋
ป้าเอ๋ค่ะ
ป้าเอ๋ตรงนี้อยู่ที่นครนายกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับกล้องไปดูป้ากันก่อนดีกว่านี่ไปดูภาพชัดๆไปคุยกันบ้านสวยๆนี่เดี๋ยวไปคุยกับป้าเขาสักหน่อยหนึ่งอ้าวบ้านเพื่อนบ้านเต็มเลยป้าก่อนวันนี้ป้าขายบ้านอยู่ที่นครนายกพื้นที่200 กว่าตารางวาป้าขายเท่าไหร่หลังเนี้ย
2,190,000ค่ะ
เมื่อเช้าผมมาป้าขาย2.5 ล้าน
ใช่ค่ะ
ต่อรองให้เสร็จสับเลย
ค่ะ
จะได้ขายได้ง่ายๆป้าครับตรงนี้อยู่นครนายกนี่ห่างจากตัวอำเภอเขาเรียกว่าตัวจังหวัดเยอะไหมครับ
3 กิโลค่ะ
3 กิโลเนาะนี่เพื่อนบ้านรอบด้านเลย200 ตารางวาบ้านพร้อมที่ดินป้าอันนี้กี่ห้องนอน
สองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ
2 ห้องนอน2 ห้องน้ำ
ค่ะ
ถามนิดนึงป้าเอ๋ขายทำไม
พอดีอยู่คนเดียว
อ๋อ
<laughs> ลูกหลานก็ไม่มีก็เลยจะขายแล้วไปย้ายไปอยู่ใกล้พี่น้องนะคะ
ถามสั้นๆนิดนึง2,190,000พร้อมค่าโอน
ค่ะ
สนใจนี่คนโทรมาหาป้าเบอร์อะไร
0981535641ค่ะ
อีกสักรอบสิครับ
0981535641
ผมถามความในใจนิดนึงนึกยังไงมาให้ผมเป็นนายหน้าแปลงนี้ให้
โอ้พอดีดูคุณบอยบ่อยนะคะแล้วก็เลยกดติดตามเห็นการขายแล้วน่าเชื่อถือค่ะ
ไม่กลัวการโกงไม่กลัวผมโกงใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่เพราะว่ากลัวเหมือนกันแต่นี่เราติดตามแล้วดูตลอดทุกเคสทุกเคสโอเค
อ้าว มั่นใจได้เลย
มั่นใจค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวป้าเดี๋ยวผมทำการรีวิวให้อันนี้เป็นคลิปสั้นๆเฉยๆใครสนใจก็โทรหาป้าเอได้เลยนี่บ้านหลังนี้นครนายก
ค่ะ ค่ะ
2.19 ล้านพื้นที่208 ตารางวาฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับป้าครับ
ค่ะ